สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป สาม ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ในเรื่องการสถาปนาอาณาจักร นะคะ และครั้งที่แล้วเราจะได้รู้เกี่ยวกับประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ไปแล้ว สำหรับในชั่วโมงนี้เป็นคลิป เอ่อ เป็นคลิปวิดีโอครั้งที่สองนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ครูอ้อมจะให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอที่สองในเรื่องของประวัติของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งท่านมีบทบาทในการสถาปนาอาณาจักรนะคะ เนื้อหาจะสนุกและเป็นอย่างไรนั้นให้นักเรียนรับชมรับฟังวิดีโอให้จบนะคะ สำหรับภาระงานในวันนี้ คุณครูยังไม่มีภาระงานอีกเช่นเคยนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจชมวิดีโอคลิปและอ่านหนังสือทบทวนในวิชาประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเมื่อดูคลิปจบแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมวิดีโอคลิปกันเลยค่ะ
สกายบุ๊กขอเสนอ นิทานเสียงแสนสนุก เรื่อง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี
สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีขุนนางชั้นผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง สืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาโกษาธิบดี ปาน คือพระอักษรสุนทร พระอักษรสุนทรมีบุตรและธิดาหลายคน บุตรชายคนหนึ่งเฉลียวฉลาดกว่าพี่น้องทั้งหมด ชื่อว่านายทองด้วง บิดาจึงให้เข้ารับราชการในสังกัดของสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพร ต่อมาพระเจ้าเอกทัตทรงขึ้นครองราชย์และได้มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้นายทองด้วงเป็นมหาดเล็กหลวง มหาดเล็กทองด้วงปฏิบัติหน้าที่สนองพระบรมราชโองการอย่างเข้มแข็งและซื่อสัตย์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นหลวงยกกระบัตรแห่งเมืองราชบุรี และในปีถัดมาก็ได้เลื่อนขั้นเป็นพระราชวรินทร์ ราวพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด พม่าได้ยกทัพมาหมายจะยึดกรุงศรีอยุธยา โดยมีแม่ทัพคือเนเมียวสีหบดี และมังมหานรธา ในเวลานั้นพระเจ้าเอกทัตทรงวางกองกำลังตั้งรับอย่างแน่นหนา พม่าจึงไม่สามารถบุกเข้าตีกรุงศรีอยุธยาได้ เนเมียวสีหบดีจึงเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่ โดยให้เหล่าทหารตั้งค่ายไว้ล้อมรอบพระนคร ปิดทางเข้าออกของกรุงศรีอยุธยาจนหมดทุกทาง เวลาผ่านไปหลายเดือน กรุงศรีอยุธยาก็อ่อนแอลงอย่างมากด้วยขาดเสบียง ในที่สุดก็ไม่อาจต้านทานทัพพม่าได้ เนเมียวสีหบดีจึงบุกยึดกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ ฝ่ายพระยาวชิรปราการ สิน เจ้าเมืองตาก ทราบว่ากรุงศรีอยุธยาราชธานีถูกตีแตก ก็คิดจะกอบกู้เอกราชกลับคืนมา จึงรวบรวมสมัครพรรคพวกตีฝ่าวงล้อม ยึดฐานที่มั่นได้ที่ระยอง และตั้งตนขึ้นเป็นพระยาตาก ฝ่ายพระราชวรินทร์และพระมหามนตรีผู้เป็นน้อง ทราบข่าวจึงขอเข้าร่วมกองทัพสู้กับพม่า เพื่อกอบกู้เอกราช เมื่อรวบรวมสมัครไพร่พลได้มากพอแล้ว จึงล่องเรือผ่านอ่าวไทยเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วยกพลบุกตีค่ายโพสามต้น ขับไล่พม่าออกจากแผ่นดินสยามได้สำเร็จ แต่ทว่ากรุงศรีอยุธยาเสียหายมาก จนไม่อาจบูรณะให้สมบูรณ์ดังเดิมได้ พระยาตากจึงให้ย้ายราชธานีไปยังกรุงธนบุรี จากนั้นเหล่าขุนนางจึงยกพระยาตากขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือเรียกกันทั่วไปว่าพระเจ้าตากสิน พระเจ้าตากสินมีพระประสงค์จะรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น จึงออกปราบปรามก๊กต่างๆ โดยมีพระราชวรินทร์และพระมหามนตรีเป็นทหารเอก ด้วยฝีมือรบที่เก่งกาจห้าวหาญ ก็ปราบปรามก๊กเหล่านั้นได้จนหมดสิ้น และผนวกหัวเมืองที่เคยแข็งข้อ เมื่อกรุงศรีอยุธยาอ่อนแอ ให้มาเข้ากับกรุงธนบุรีได้เป็นผลสำเร็จ ต่อมาพระเจ้าตากสินแต่งตั้งให้พระราชวรินทร์เป็นพระยาอภัยรณฤทธิ์และพระมหามนตรีเป็นพระยาอนุชิตราชา ทั้งสองเปรียบดังพระหัตถ์ซ้ายขวาของพระองค์ เมื่อไปรบที่ใดก็ได้ชัยชนะกลับมาทุกครั้ง ต่อมาพระยาอภัยรณฤทธิ์ก็ได้เลื่อนเป็นเจ้าพระยาจักรี และพระยาอนุชิตราชาเป็นเจ้าพระยาสุรศรี จนเวลาล่วงเลยมาในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด อาแซวุนกี้แม่ทัพพม่าได้ยกทัพมาตีพิษณุโลก เมื่อเจ้าพระยาจักรีทราบข่าวจึงยกทัพออกไปต้าน การรบยืดเยื้ออยู่หลายเดือน แต่พม่าไม่อาจตีเมืองพิษณุโลกให้แตกได้ อาแซวุนกี้จึงต้องขอสงบศึกหนึ่งวัน และขอพบเจ้าพระยาจักรี เมื่อแม่ทัพใหญ่ทั้งสองคนได้พบกัน อาแซวุนกี้พิจารณาเห็นลักษณะของเจ้าพระยาจักรีแล้ว ก็อดที่จะสรรเสริญไม่ได้ว่า รูปก็งาม ฝีมือก็เข้มแข็ง สู้รบเราผู้ซึ่งเจนจัดในการรบได้ จงอุตส่าห์รักษาตัวไว้ ภายภาคหน้าจะได้เป็นกษัตริย์เป็นแน่แท้ จากนั้นจึงกล่าวอีกว่า จงรักษาเมืองไว้ให้มั่นคงเถิด ครั้งนี้เราจะตีเอาเมืองพิษณุโลกให้จงได้ ต่อไปในภายหน้าพม่าจะตีสยามไม่ได้อีกแล้ว จากนั้นจึงลากลับไปยังค่าย วันต่อมาสยามและพม่าก็รบกันต่อ แต่ฝ่ายพม่าเสบียงร่อยหรอลงทุกวันจึงท้อใจและยกทัพกลับไป ฝ่ายเจ้าพระยาจักรีเมื่อเสร็จสิ้นศึกที่พิษณุโลกแล้ว จึงยกทัพไปเกลี้ยกล่อมเมืองจำปาสัก เมืองพระตะบอง เมืองโขง เมืองสุรินทร์ และอีกหลายเมืองให้ขึ้นตรงกับกรุงธนบุรีได้สำเร็จ เมื่อพระเจ้าตากสินทราบเรื่อง ทรงพอพระทัยพระราชทานปูนบำเหน็จให้เป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ต่อมาหัวเมืองเวียงจันทร์เกิดแข็งข้อ ประกาศเลิกส่งบรรณาการ และคิดจะแยกตัวเป็นอิสระจากกรุงธนบุรี เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงยกทัพไปปราบเมืองเวียงจันทร์จนราบคาบ และอัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางมาประดิษฐานณวัดอรุณราชวราราม หลายปีต่อมาพระเจ้าตากสินทรงฝักใฝ่ในธรรมะมาก ทรงปฏิบัติกรรมฐานจนสติวิปลาส บ้านเมืองจึงเข้าสู่วิกฤต เหล่าขุนนางต่างฉวยโอกาสข่มเหงราษฎรไปทั่ว เมื่อราชสำนักอ่อนแอก็เกิดจลาจลในเมืองเขมร เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงต้องออกไปปราบ โดยมอบหมายให้พระยาสันเป็นผู้สำเร็จราชการแทน เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกไปเมืองเขมรได้ไม่นาน ก็เกิดจลาจลในกรุงศรีอยุธยา ด้วยเหตุพระยาวิชิตณรงค์ผู้รักษาการกรุงเก่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มักรีดนาทาเร้นขู่เข็ญชาวบ้าน ขุนแก้วน้องชายของพระยาสันจึงรวบรวมกำลังเข้ายึดอำนาจจากพระยาวิชิตณรงค์และประกาศตัดขาดจากกรุงธนบุรี เมื่อพระเจ้าตากสินทรงทราบจึงส่งพระยาสันไปเจรจา เพราะเห็นว่าน้องชายคงจะอ่อนน้อมได้โดยไม่ยาก ครั้นพระยาสันไปถึงอยุธยา ขุนแก้วบอกพี่ชายว่าบ้านเมือง